ถ้าทะเลาะกันก็เชิญออกครับผม
เรื่องการเก็บทริปดีกว่า ผมอยากให้ออกมาขี่รถกัน ไม่ว่าจะใกล้จะไกลอ่ะ ให้มาเจอกันพี่น้อง Downtown นี่แม่งโคตรมันแล้ว
สวัสดีครับผมนายพรัญยูนะครับ
ชื่อตินนะครับ อยู่สาย City นะครับผม
ผมพิจิตรนะครับ อยู่ Downtown นะครับเขาเรียกกันพิจิตรคนดีครับ
ชื่อบุญครับกฤษดาว่าพัฒนาวงศ์มาจากสายใต้ครับ จังหวัดนราธิวาส
ครับสวัสดีครับผมเบลโฟนซิตี้ครับ
ผมชื่อคิงนะครับ มาจากสาย City นะครับ
JDP ครับผมก็อยู่ในกลุ่มของ Downtown นะครับ
ผมชื่อบอยครับ มาจากโซนบางนา
ผมเบนซ์ปากน้ำอยู่โซนบางนาครับ
จำได้ครับ ก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างมาสักข้อหนึ่งแล้วกัน ก็คือเป็นการขับขี่แล้วกัน ก็เนื่องจากกลุ่ม Downtown นะครับ มีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ ทีนี้ข้อปฏิบัติในการขับขี่ร่วมกับผู้คนบนท้องถนนเนี่ยทางกลุ่มเราก็ค่อนข้างเคร่งครัดครับผม อย่างเช่นขับขี่เนี่ยเราก็ต้องขับขี่กันเป็นระเบียบ ไม่เบิ้ลเสียงดัง ไม่มีการฝ่าไฟแดงนะครับ ทางกลุ่มเราเนี่ยก็ได้มีการกวดขันแล้วก็เคร่งครัด แล้วก็บอกสมาชิกทุกคนเหมือนกัน รวมถึงแม้กระทั่งทุกครั้งที่เราออกทริปเราต้องมีหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็มีถุงมือ เพราะฉะนั้นเราคำนึงถึงความปลอดภัยของทั้งตัวกลุ่มเราแล้วก็ประชาชนทุกคนด้วยครับผม
อ๋อค่าปฏิบัติส่วนใหญ่ก็เน้นเรื่องของกฎจราจรนะครับ ให้ถูกกฎจราจรอย่าให้ผิดกฎหมายอะครับ ประมาณนั้นครับ
ก็ปฏิบัติก็ที่สำคัญสุดก็คือเราเป็นพี่น้องกัน ก็คือในเหตุเรื่องการทะเลาะวิวาทก็คือต้องไม่มีครับ
ก็เมื่อเช้าไอ้ที่เราประชุมกันนะครับ เราก็จะเน้นเรื่องการขับขี่ครับ แล้วก็คือมารยาทในการที่เราใช้ท้องถนนร่วมกันเนี่ยครับ ประมาณนั้นครับ ครับ เพราะว่าเราใช้ท้องถนนในจำนวนที่แบบสมาชิกไปกันเยอะๆอาจจะต้องมีกฎระเบียบกันที่มากขึ้นเพื่อความปลอดภัยอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆเรื่องกฎเนี่ยก็เขาพูดไว้หลายข้อแหละ แต่ว่าทีนี้หลักๆ ก็จะเรื่องของการเน้นเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ ไม่ฝ่าไฟแดงไม่ไปเบิ้ลหรืออะไรเงี้ยในที่สาธารณะ ก็เวลาเราไปเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยครับเรื่องของการแซงกันหรืออะไรเงี้ยก็จะควบคุมให้มันดีขึ้น ประมาณนี้ครับผม
ก็คือเรื่องการขับขี่ครับ ให้เคารพกฎกติกาไม่ผ่าไฟแดง สวมหมวกกันน็อกในการขับครับ
เรื่องการเก็บทริปดีกว่า ผมอยากให้ออกมาขี่รถกัน ไม่ว่าจะใกล้จะไกลอ่ะ ให้มาเจอกันพี่น้อง Downtown นี่แม่งโคตรมันแล้ว
ก็ปฏิบัตินะฮะปี 2025 นะครับ อย่างแรกเลยฮะอย่าทะเลาะกันนะครับผม ถ้าทะเลาะกันก็แน่นอนว่าเราจะให้พัก 6 เดือนนะฮะถ้ายังมีอีกครั้งหนึ่งก็เชิญออกครับผม